วิทยุออกข่าวกระจายเจ้านายจะมาตรวจเยี่ยมพวกเราพวกเราต้องเตรียมเจ้านายตรวจเยี่ยมเตรียมรับนายเจ้านายมีน้ายบายเรื่องใดๆเตรียมไว้นาทันเตรียมที่เตรียมคนเตรียมงานต้องเตรียมการให้พร้อมนาทันในเรื่องอาหารหวานข้าวก็ต้องเอาที่ถูกใจทัน ถ้าท่านเกาที่กระเป๋าเราต้องเอาเงินใส่ให้ท่านถ้าท่านกระเอมกระไอเราต้องไปหาเด็กให้ท่านเปิดห้องให้อยู่กับเด็กเอกเอกเอกทองคันนะท่านถ้าท่านสั่งการเรื่องใดต้องต่อไปได้เลยกับท่านลูกน้องต้องช่วยกันรับว่าครับท่านครับได้เลยครับท่านครับท่านครับได้เลยครับท่าน ครับท่านครับได้เลยครับท่านถึงตอนที่นายจะกลับของขวากนะครับขวากกุดนายทน